สวัสดีครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ธรรมชาติล้วนๆ นานๆทีก็ได้พักผ่อนนะครับ ได้เดินอยู่กับธรรมชาติ ก็ คงต้องบอกว่ามีความสุข ได้รีแลกซ์กับชีวิต ได้รีแลกซ์กับธรรมชาติสบายๆ คนเราทุกคนควรจะมีเวลาที่หยุดทบทวนตัวเอง แล้วก็ได้เล่าเรื่อง ให้กับตัวเองบ้าง เพื่อที่ว่าได้รู้ว่าตัวเองใช้ชีวิตมาถึงขนาดไหนแล้ว ธรรมชาติที่สงบแล้วก็สบายพวกนี้จะทำให้ เรารู้สึกว่า ชีวิตมันน่าอยู่ แล้วก็นิ่งมากขึ้น จากสังคมที่ค่อนข้างวุ่นวายมาตลอดนะครับ ถ้าอยู่ในสังคมเมืองเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้เลย สิ่งที่สำคัญสำหรับคนเมืองก็คือ ชีวิตที่วุ่นวายมันไม่ค่อยมีโอกาสทำให้เราได้คิดหรือมีเวลาว่างนั่งอยู่กับตัวเองสักเท่าไหร่ หลายๆครั้งเราก็ควรจะหาโอกาส มาอยู่กับธรรมชาติ มาอยู่กับทุ่งนาสายหมอกแสงแดด ชีวิตสบายๆที่ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็น ชีวิตที่ไกลตัวมากๆ แต่จริงๆแล้วมันไม่ไกลเลยนะ ถ้าเกิดเราจะแสวงหา มีความสุขครับที่ ได้อยู่กับธรรมชาติ